เธอขาเธอขาอาจารย์เอ๋ ถ้าคุณชอบวิ่งแอป วิ่งแบบคนเดียว เอาใหม่ ถ้าคุณชอบวิ่งแอปวิ่งแบบคนเดียวแต่เหงาใจแล้วแล้วก็ ขอแนะนำฟิลเตอร์นี้ที่จะทำให้คุณไม่เหงาอีกต่อไป ไป ไปสวัสดีค่ะทุกคน Virtual Gamer สาวบูจังค่ะมาสคอตเพจเกมเมอร์อมตีนบูจังมีฟิลเตอร์ของเกมที่รักอย่าง Path of Exile สองมาให้ทุกคนได้ลองใช้กันแล้วนะคะเสมือนว่ามีบูจังเนี่ยคอยอยู่กับพวกคุณตลอดทั้งเกมเลย และทั้งหมดที่คุณกำลังจะได้ยินเนี่ย คือตัวอย่างเสียงพากย์ของบูจังเองค่ะ Hello เอ็กโซ วาววาโอเธอขาเธอขาอาจารย์เอ๋ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นอกจากในตัวอย่างแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลาย ๆ เสียงให้ทุกคนได้เลือกปรับแต่งกันเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะไปดูวิธีการปรับแต่งกันว่าทำยังไง เว็บไซต์นะคะที่เราจะทำฟิลเตอร์นะคะไว้ใช้เองเนาะก็สามารถเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท filterblade นะคะ .xyz นะคะ โดยที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาทำฟิลเตอร์ในแบบของตัวเองได้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์อย่าลืม sign in with PoE ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าแล้วมันยังไม่ขึ้นหน้าจอให้เรากด refresh อีกหนึ่งรอบนะคะอ่าหลังจากที่ sign in account เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลือกที่ my filter นะคะและ create new filter ได้เลย อย่างของบูจังทำแล้วเนี่ยก็จะมีทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบเออยังไม่เคยเลยก็ทำตามกันได้เลยนะคะเข้ามาที่ my filter กด create new filter แล้วเลือก overview และเลือกระดับการกรองไอเทมได้เลย อยากได้ไอเทมที่มันโชว์มากน้อยแค่ไหนสำคัญแค่ไหนนะคะ ได้ตามชอบได้เลยมือใหม่ที่วิ่งแอคช่วงแรกๆนะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มเลือกเป็น regular ได้นะคะใครเนี่ยที่วิ่งจนเชี่ยวจนชาญแล้วเนี่ยเลือกระดับ semi strict strict หรือ very strict ขึ้นไปได้เลยนะคะ โดยที่เราเลือกได้ตามใจชอบเลยนะ ส่วน Uber กับ Uber Plus เนี่ยส่วนตัวปูจังยังไม่เคยใช้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนเลือกแล้วใช้แล้วเป็นไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีที่หน้า Overview นะคะเขาจะมีสไตล์แล้วก็สีเบื้องต้นให้เราดูก่อนนะคะ ว่าหน้าตาเนี่ยจะมีประมาณไหน แต่ถ้าเราไม่ชอบสีไปกันที่เมนู Customize กันค่ะ โดยเมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูที่ทุกเราทุกคนเนี่ยสามารถเลือกจาก Custom สีสัน เสียงลำแสง สัญลักษณ์ไอเทม gem currency หรือว่า Waystone ไอเทม unique ต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยนะคะ โดยผู้จ้างเนี่ยจะทำการยกตัวอย่างนะคะ เป็น currency ก่อนละกันเนาะ โดยตัว currency นะคะ สามารถคลิกมาที่ general currency ได้เลย โดย currency เนี่ยเขาจะมีแบ่งระดับเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะทำแยกออกมาต่างหากแต่ละชิ้นเนี่ยเลือกที่ add rune นะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้เลือกที่ show นะคะ ให้เลือกไอเทมที่เราต้องการจะทำนะคะ อย่างบูจังจะเลือกเป็น ดี วาย นะคะ มันจะขึ้นว่า ดี วาย เนี่ย already ที่ S tier แล้วนะ คุณจะย้ายมาตรงนี้ไหมก็กดที่ yes ได้เลยนะคะ แล้วเราก็เลือกสีตามใจชอบได้เลย ความหนาบางนะคะ ตามใจชอบได้เลยเดี๋ยวบูจังชอบสีฟ้าก็อาจจะเลือกเป็นสีฟ้านะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าอยากจะใส่เสียงเราคลิกที่ sound ได้เลยนะคะ แล้วก็ เลือกที่ Custom นะคะ คลิกที่ Manage แล้วกดอัปโหลดไฟล์เสียงได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ อันนี้ของบลูจังเนี่ยอัปโหลดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กด Select ได้เลยนะคะ ส่วนไอคอนเนี่ยทุกคนก็เลือกได้เลยนะคะ กดที่ Active ความใหญ่ความเล็กก็เลือกได้เลยนะคะ สีสัญลักษณ์ต่างๆ มีทั้งรูปดาว รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เป็น cross แบบนี้หรือว่าเป็นดวงจันทร์แบบนี้ก็ได้ตามชอบเลยนะคะเสร็จแล้วลำแสงทำยังไงล่ะ กดที่ beam นะคะ เลือก Active เลือกสีนะคะ มันก็จะขึ้นแสงเวลาไอเทมที่มัน drop ก็จะมีลำแสงขึ้นมานะคะ ให้เราได้เห็นชัดๆเนาะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่ถูกใจตัวสีนะคะ ที่เราทำสามารถเลือกที่จะ Copy นะคะ ลงบน clipboard มันจะขึ้นตรงนี้นะคะ Color ฝั่งขวามือของทุกคนนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสไตล์แบบนี้ได้เลย ถ้าทุกคนอยากจะทำอ่า <coughs> อยากจะทำ currency ตัวอื่นที่เป็นสีเดียวกันก็ add ที่ rune เหมือนเดิมนะคะแล้วเลือกสไตล์สีได้เลย แต่ก่อนอื่นได้เนี่ยอย่าลืม add item ก่อนเสมอนะคะ หลังจากที่เรากด copy ตัว color แล้วนะคะ เรากด paste ตรงนี้ได้เลยอ่ามันก็จะขึ้นทั้งสีและสไตล์แล้วก็สัญลักษณ์ลำแสงมาหมดเลยนะคะ รวมถึงตัวเสียงด้วย แต่ถ้าเราอยากปรับเสียงเองก็ไปเหมือนเดิมนะคะ กด manage แล้วก็เลือกเสียงได้เลย อย่าลืมที่จะกด save ทุกครั้งด้วยนะคะ เดี๋ยวมันอาจจะมีปุ่ม quick save ตรงนี้เนาะถ้าใครทำนะคะ ถ้าเราอยากจะดูหน้าตาว่าฟิลเตอร์ทำออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ให้ไปที่เมนู Simulate นะคะ เลือกได้เลยแล้วก็ General ได้เลยนะคะ ที่ตัวนี้นะคะ ตัวกระดิ่งให้มันได้ยินเสียงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเห็นเป็นเฉพาะตัวไป ก็เข้าไปที่คลิกที่ config นะคะ แล้วก็เลือกได้เลย อยากให้มันโชว์แค่ไหน อย่างบูจังจะให้มันโชว์แค่ current ก็กด นี่เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นสีแล้วก็ตัวเสียงบางส่วนนะคะ ที่เราทำประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น import item from PoE นะคะ ซึ่งสามารถที่จะ import item จากหน้าเกมมาได้เลยนะคะอ่าแล้วส่วนเมนูสไตล์นะคะสำหรับใครที่อยากจะทำให้มันเสร็จทีเดียวไปเลยก็เลือกเมนูสไตล์นี้ได้เลยนะคะ มันก็จะทำให้ทีเดียวเลย แต่ว่ามันก็จะเป็นเสียงแบบรวมๆ ซึ่งบูจังเคยลองเผลอไปทำแล้วมันก็จากที่แยกเป็นตัวตัวไว้นะคะ มันก็รวมกันหมดเลย อันนี้ต้องระวังนะคะ แต่ถ้าใครแบบอยากแยกเป็นตัวตัวก็ข้ามเมนูสไตล์ไปได้เลยนะคะสำหรับช่อง Advanced อันนี้นะคะ ให้เข้ามาที่ตรงนี้โมดูลนะคะ ทุกคนเนี่ยทำการเซฟฟิลเตอร์เพราะว่าถ้าเราไม่เซฟเนี่ยเวลาคอมค้างหรือว่าหน้าจอฟ้าฟิลเตอร์ที่ทุกคนทำมาทั้งหมดจะหายไปนะคะ แนะนำว่าให้เซฟก่อนเนาะอ่าก็คลิกที่เซฟนะคะสำหรับใครที่เลือกเป็น Public อย่าลืมเลือกที่แท็กตรงนี้ด้วยนะคะ ให้เลือกทั้ง ห้า แท็กเนาะอันไหนก็ได้นะคะ เพียง ห้า แท็กเท่านั้น แล้วก็ตรง description เนี่ยให้ทุกคนใส่เป็นลิงก์เสียงที่ตัวเองทำมานะคะ หรือว่าอัดลงมาก็ใส่ลงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้เป็น private ก็คลิกตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อตามได้ตามชอบได้เลย แล้วก็เลือกเอานะคะ แนะนำส่วนใหญ่ฟิลเตอร์เนี่ยปูจังไม่แน่ใจว่า Xbox หรือ PlayStation จะใช้ได้หรือเปล่านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็น พี ซี เนาะเสร็จแล้วกด apply อ่ะ select five tag เหมือนกัน select five tag นะคะ ให้เรียบร้อยอ่า Create Filter เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ save ตั้งชื่อให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดที่ Sync or Download นะคะ ให้กด Save และ Download ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นไฟล์ zip ออกมา ให้ทุกคนเนี่ยทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาไฟล์เหล่านี้นะคะ ทั้งไฟล์เสียงแล้วก็ไฟล์ฟิลเตอร์เนาะไปลงกันในตัวเกมกันเลย หลังจากที่เราทำฟิลเตอร์ทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่เสียง customize เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ กด อี เอส ซี นะคะ ตัวเลือกนะคะ แล้วก็เกม แล้วก็เลือกรูปแฟ้มนะคะ คลิกที่รูปแฟ้มนี้ขึ้นมานะคะ มันก็จะขึ้นแฟ้มไฟล์เกมขึ้นมา ดาวน์โหลดเสียงและไฟล์ทุกอย่างไว้นะคะ รวมถึงไฟล์เสียงไฟล์ฟิลเตอร์ทุกอย่างให้หมดเลยนะ กด Ctrl A นะคะ เลือกทั้งหมดนะ แล้วก็ Copy มาวางนะคะ ในไฟล์เกมแบบนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งไฟล์เสียงแล้วก็ไฟล์ฟิลเตอร์ทุกอย่างนะคะ ใส่ไว้ในนี้ให้หมดเลยนะ หลังจากที่เรา Copy เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดคลิกที่รูปตัวลูกศร Reload ตัวนี้นะคะ หนึ่งครั้ง อ่ะหลังจากที่เราคลิกตรงนี้แล้วเราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าโหลด filter item สำเร็จ ปุ๊บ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  เรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการคัดลอกไอเทมเพื่อที่จะ Import เข้าสู่ PoE นะคะ กดเนี่ยเราชี้ไปที่ไอเทมที่เราต้องการจะ Customize นะคะ ใส่เสียงหรือว่าใส่สีให้กับเขานะคะ แล้วก็กด Ctrl C ไปที่ Import Item from PoE นะคะ Ctrl แล้วก็ V นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็คลิกที่โชว์นะคะ แล้วก็เลือกสีใส่สีที่เราต้องการได้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปรับแต่งขนาดได้ตามใจชอบเลยนะคะ อ่า ใส่เทคใส่อะไรได้หมดเลยเห็นไหม ประมาณนี้ หน้าตาไอเทมก็จะโชว์ประมาณนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการทำฟิลเตอร์ง่ายใช่ไหมสำหรับใครที่อยากร่วมพูดคุยหรือว่าอยากเสริมตรงไหนแล้วแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้กันเลยนะ ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้บูจังด้วยนะคะ บูจังขอฝากช่องบูจัง จี เอ็ม โอ ที และถ้าไม่อยากพลาดข่าวเกมมันๆ สุดแปลกสุดมีมแล้วก็ฝากกดติดตามเพจเกมเมอร์อมตีนให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ จุ๊บมั่ว